เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอมอย่างนั้นเหรอ
อันนี้ต้องยอม
อ๋อยอมนะนี่คือการบดกาแฟของป้าเอียดลีลาดีมากครับผู้ชม
<laughs>
สวัสดีครับท่านผู้ชมก็วันนี้ป้าเอียดมา อยู่ที่ มันเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับท่านผู้ชม ป้าเอียดก็กำลังทำ เตรียมอาหารนะครับ
เสียม เสียมเมนูไปเสียมเมนู
มีมีอันนี้อะไรเบข้าวนะแล้วก็นี่ทำอะไร นี่เป็นอะไรเต็ง
มะเขือเทศ
อ๋อนะนะครับ ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวไปจะทำเมนูอะไร ตามมาดูกันเลยค่ะ
เดินชมบรรยากาศรอบๆเต็นท์นะครับก็วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ นายหัวกับป้าเอียดจะมาแคมปิ้งกันนะครับ
ได้ไหม
แล้วก็
ขี้เกอะขี้เกอะ
นี่ก็เต็นท์ก็ไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะเมื่อกี้นะครับจะได้ประหยัด แล้วก็เป็นบริเวณเต็นท์นะครับแล้วก็ เมื่อหากันหลังนี่เป็น เป็นป่าเป็นสวนยางนะครับ นี่บริเวณ อ่า แล้วไปฝั่งโน้นนี่ก็คือ เดี๋ยว ป้าเอียดบอกจะเล่นน้ำด้วยเนี่ย <laughs> กระโดดในน้ำกระจายเลยท่านผู้ชมนี่ ก็เป็น เขาเรียกอะไรไปป้าเอียดแก้มลิงเหรอ
อ่างเก็บน้ำ
เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับท่านผู้ชม เนื้อที่ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า บรรยากาศดีมากนะครับท่านผู้ชม นี่นะ นี่สุดลูกหูลูกตาเลยครับแล้วก็มีปลา ปลาโตๆนะครับก็เห็นไปไกลๆเนี่ย ก็จะขึ้นมา ให้เราเห็นอยู่เรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศก็ วันนี้ก็ มาดูท้องฟ้า นี่ ดูว่าเราจะรอดหรือเปล่ามีเมฆฝนนะครับ เดี๋ยวให้ดู น้ำเผื่อว่าท่านใดที่กำลังทำงานได้เห็น เป็น อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่อย่างเงี้ย เผื่อท่านจะได้ ผ่อนคลายได้บ้างนะครับ นี่ ก็ฝั่งทั้ง ก็มีร่องรอยในการที่ มีการ มีอาจจะมีชาวบ้านมา ตก ปลานะครับ ก็มีร่องรอยอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นนะครับท่านผู้ชม ฝั่งนู้น มี นู้นฝั่งนู้นด้วย ก็บรรยากาศโดยรวมนะ ดีมากนะครับค่อนข้างจะดีเลยเพราะว่าแต่ว่า ไม่แน่ใจว่า เเราจะรอดฝนหรือเปล่า ก็ตอนเช้ามานี่ก็อากาศดีนะครับท่านผู้ชม ท้องฟ้าเปิด แต่ทีนี้ว่า พอมากางเต็นท์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ เขาก็เริ่มตั้งเขาแต่ไม่เป็นไรนะครับฝนตกก็เราไม่ได้กังวลอะไร แต่ถ้าเขาไม่ตกจะดีฝ่านะ พี่ทำอะไร
ก่อไฟ
นี่นะครับ โอ้ เหยื่อ เหยื่อปลอมหรือเหยื่อจริงไม่ใช่นะ
เนี่ยจริงอยู่ติดมึง
Okay.
เขาจะทำเมนูอะไรนะเนี่ย
หมึกผัดกระเทียมพริกไทยแล้วก็หมึกย่าง
ตัว อันนี้ป้าเอียดได้มาจากไหนบ้างนี่คือใน
เตอเบอร์เริ่ม ไปจับอะไรนี่
ในนี้อันนี้ใช่ไหมท่านผู้ชมดูนะครับ
ใช่
ก็คือ
<laughs>
นี่จะเป็นแม่น้ำเอ่ออะไรไม่ใช่ก็คืออเมซอนหรือเปล่า
น่าจะใช่ <laughs> ไป
อเมซอนเนี่ยเฮ้ยมันไม่มีมันไม่มีปลาหมึกใช่ไหมได้ยังไง ฮะ
ไปจับมาได้ลงตัว
เหรอ อันนี้จะทำเมนูอะไร เอ้ามันยังไม่บอกทีคือได้มาจากเอ่อแม่น้ำข้างหน้านี่เหรอ
ได้มาจากละนัด
อ๋อเหรอ
ไม่ดีไม่ดีอย่าอย่าเร่งไม่ดี
หายใจหมดเลยนึกว่าในนี้มี
<laughs> ไปอีทำเมนู
เมนูอะไร
อ่าหมึกผัดกระเทียมพริกไทย แล้วก็หมึกย่าง
ย่างนะครับ
สองตัวตัวโตโตมีไข่ด้วย
นะครับอันนี้เป็นผู้ชาย
ผู้ชายมีไข่
มีไข่ผู้ชาย
อืมไข่เน้นๆตัวเมีย
ไอ้ตัวเมียตัวเมีย
ตัวเมียก็ผู้หญิงก็มีกระชุงกระชิง
แบบนี้ตัวเมียตัวผู้เนี่ย
อันนี้ป่านกลาง
ปาน
ป่านต่าง ยิ่งมังจ่ายมั่ง
ปานทางไง เป็นอะไรเล่นตรงนู้นเลยไป
ยิ่งมั่งจ่ายมั่ง
นะครับก็เดี๋ยวป้าเอียดก็จะเตรียม ทำเมนูอะไรนะ
หมึกผัดกระเทียมพริกไทย
อืมนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งอีกเมนูหนึ่งก็ย่าง
อย่าง
เดี๋ยวก็
แล้วก็เนื้อไม่ว่าติตำตีละอย่างเนาะ
ทำทีละอย่างนะครับ เล็บตามผีแล้วไปไปดูนะ
อู้
โดนหมึก
ไม่ใช่ไปเล็บเสียถึงกับ
เฮ้ยไม่พาไปซ่อมเลย
พร้อมแล้วได้แค่นี้เลยพร้อม
เหรอ มันไม่มีอะไรยังไง
ไม่มั่วไม่มีอะไรพร้อมไหม
อ๋อ
มันเชื่อไปแล้ว
เดี๋ยวแล้วไม่ไปเผาอ่ะ
ไม่ต้องโป้ไหวไอ้นี่
เสียงแมลงมาแล้วคุณผู้ชม
สำคัญนะ
นี่นะครับก็เป็น ปลาหมึกนะครับ
ยักษ์
นี่ก็ เสียงดังดีแล้วกันพี่นะ
เฉียกเฉียกเฉียก
ก็ทำอะไรกันฝั่งนู้นมีการตีกลอง ก็มีมหาคำมีคอนเสิร์ตอะไรที่
ก่อนเชิดกล้วยตกเลยกว่าลัน
แล้วก็มีกิจกรรมก็มี คอนเสิร์ตอะไร
ก่อนเชิดหนังกว่า มาจากน้อยมันหลุดจากเปลือก สำคัญ
ไอ้แมลงเนี่ยพอมันได้กลิ่นคาวอย่างเข้ามาเนี่ย
เออจริงไม่ใช่
เปลี่ยนน้ำยัง
อาบแล้ว
เออ
นักเรียนเป็น
ก็คืออาจจะเป็นไม่ได้ว่ากลิ่นคาวไม่เหยียดไง มันไม่ได้กินคาวปลาหมึก
มึกดู ว่าตาตู้ ตุลุตามันแล้ว ตุตาดำมัน อืม
ป้าเอียดเป็นคนที่ใช้มีดแบบอย่างคล่องแคล่วเลยครับท่านผู้ชม
ไปถนัด ถนัดเรื่องมีด
อุ้ย
<laughs>
ป้าเอียดมีดสั้นนะ
รอเล่น
ท่านผู้ชม
แม่ครัวกันไม่ถนัดเรื่องมีดแต่ทำครัวปื้อ
เนอะ
เป็นแม่ครัวกันก็จับมีดไม่เป็นมาทำครัว
แต่มัน
เข้าใจไหมเนอะ
อุ้ย ขอโทษครับขอโทษครับ
<laughs>
นี่ก็ เป็นการ แล่เนื้อเอาเกลือทานะ
ไม่จ่าย
ไม่ใช่เหรอ
สเต็กก็ไปอะไรนี่
นี่สเต็กนะครับ
สเต็ก
นี่ก็
สเต็กเนื้อ
ก็
เอาเลยล่ะ
เป็นหลายเรื่องนะอย่างนะ
แม่ครัว ก็ต้องเป็นมันมั่งมีเป็นพืชแต่แกงคั่วแกงส้ม
<laughs>
<laughs>
เออ ปาน
สามพัน
อะไรก็ท่าหลายเรื่องนะ อืมนี่ก็ นี่ก็คือเมนูอะไรพี่อันนี้ก็คือเมนู
อันนี้เมนูสเต็ก
อันนี้ก็สเต็กนะครับ เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอมอย่างนั้นเหรอ
อันนี้ต้องยอม
อ๋อยอมนะ อ่ะ
อันนี้ต้องยอมห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เนี่ยผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยเนี่ยท่านผู้ชมดูนะผู้หญิงก็เป็นแบบนี้ พูดอะไรมันไม่ไม่กี่คำเนี่ยยอมได้แล้ว เนี่ย <laughs> ก็เหียดเป็นอย่างเงี้ย ไอ้นั่นเมนูอะไรไอ้นู้น
ก็ยอมนี่แหละซ้ำ
จ้าคืออะไรจ้า
อันนี้ <laughs> อันนี้ปัด
โดนกระทืบ
<laughs> มึก
มีมีอะไรถามอะไรถามบอกมาก่อนมาก่อนอ่าหน้าตา นี่บอกป้าเอียด คือ
ไม่ไม่บอก
ฮะ
อยู่
อ่ะเดี๋ยวดิป้าเอียดหิวข้าวจะมาเร็วอะไรเออดิ
สามคน
ดูเมนูนี่คือเมนูอะไร แป๊บเดียวเร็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 ว
มึก มึก
อ่ะ
มึกปัดกระเทียมพริกไทย
หมึกผัดกระเทียมพริกไทย วันนี้ก็มากัน
มึกไข่เน้นๆ
มีมีหมึกผู้ชายนะคุณผู้ชมนี่
มีมึกผู้ชายวันนี้มึกไข่
ยังไงหมึกผู้ชายก็คือ
ก็มีไก่
มีไข่อยู่
<laughs>
ไก่โตโตนะคุณผู้ชมนี่นะครับ แล้วก็เมนูวันนี้ก็ แล้วก็มีมีเมนูสองอย่างนะสองเมนู มีอะไรบ้างเออ
อีกหนึ่งเมนู มึกยาง
อันนี้
อันนี้ได้แต่นวดมาเลยในตัวอยู่นู่น
ก็คือหมึกตัวนี้ท่านผู้ชมดูนะครับท่านผู้ชมก็คือเหมือนในหัวตรงไหนรู้ไหม
ดำ
ไม่ใช่ หนวดไม่ค่อยโกนเลยเนี่ยเนี่ยหนวดเยอะๆนี่
<laughs> นวดยาว
หนวดยาวๆนะท่านผู้ชม แล้วก็นี่นะครับอีกเมนูหนึ่งก็อยู่ตรงนี้เอง
ตัวใหญ่
อ่านี่นะครับกำลัง ไอ้ไฟมันเผาอยู่ แต่ว่ากระล่างเนี่ยมดเริ่มมาแล้วป้าเอียดแต่ว่าข้างบนเนี่ยมันจะมีไฟหรือเปล่าเนี่ยถ้ามดมาได้อย่างเงี้ยเออ ฮะ มีเหรอ โอ้นะ นะครับท่านผู้ชมก็ วันนี้จริงๆแล้วเรามาทำอะไรป้าเอียดมาแคมปิ้งที่ที่ไหน มันเป็นสถานที่เป็นอ่างเก็บน้ำสวยนะครับ ซึ่ง นึกถึงบรรยากาศตอนที่ อายุน้อยๆกว่านี้นะอันนี้ก็ไม่ได้เยอะนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก็ใจผิด
เกียร์ตาดู
เออก็อยากจะกระโดดน้ำเนี่ยโดดกระโดดแบบไอ้น้ำกระจายเลยท่านผู้ชม ใครเคยโดดใครกระโดดน้ำตอนเล็กๆตอนเด็กๆเนี่ยเออเคยไหม มาเจอน้ำอย่างเงี้ยแหมนะครับท่านผู้ชม ไม่อยากจะ กระโดดลงไปแล้วไม่อยากจะขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวก็ให้เป็นข่าวกันอีก <laughs> โอ้นะครับนี่ก็ ตอนนี้ก็ป้าเอียดก็ ตั้งแต่มาแล้วก็มากางเต็นท์นะครับท่านผู้ชม ปกติป้าเอียดจะเป็นคนที่ ชอบนะครับ ทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะครับปากก็บ่นไปเรื่อยนะ ชอบเรื่องเพื่อนอะไรเนี้ย นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าวันนี้ป้าเอียดได้ทำหน้าที่เป็น แม่บ้านนะครับ มาแคมปิ้งกันสองคนนะครับป้าเอียดไม่ทำก็ ไม่ทำอย่าทำมัน
ทำอยากกิน
อ่าแล้วนี่ก็ อันนี้ก็เมนูนะครับแล้วมาทุกท่านนะครับวันนี้ก็ได้เวลาวันนี้กี่โมงกี่ยามแล้วเพียเนี่ยดูบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ไม่ไม่ได้เรียนอากาศเลยวันนี้เอ็ด
ก็ มา ทานข้าวกันทุกคนนะครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ
ไอ้ท้ายตะลุยวัน
อ่านี่นะครับก็ ป้าเอียด
อืมเยอะ
ตักข้าวมารอไว้แล้ว ขออนุญาตกินข้าวกันก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่ ทุกท่านนะครับมาเลย นี่นะครับโอเค ดูท่านผู้ชม ป้าเอียด ป้าเอียดกินน้ำส้มเหมือนนางเอกเลยน้ำนี่นางเอก เฮ้ยหลายจุดนะ นี่คือการบดกาแฟของป้าเอียดลีลาดีมากครับผู้ชม โอ้ยลมมาแล้วลมโชยมาแล้ว ยามลมโชยมาพาจนพวนปัน คิดถึงรัก กล่าวก่อนนั้นเคยรันจวน พอได้ไหมเปีย
ได้ได้
คือพอได้แล้วใช่ไหม
ไม่โปรอยู่
อ๋อได้นะ
เอาแบบเข้มๆใช่ไหม
เข้มนี่ อาบยาเป็นคนเข้มอยู่แล้ว เข้มงวดกวดขัน
เข้มแต่ไม่หวาน เอสเปรสโซ่ฝีมือป้าเอียด ร่อยก็ต้องกินไม่ร่อยก็ต้องกิน ร่อยอยู่เดี๋ยวฝีมือป้าเอียดไม่มีอะไรที่ไม่ร่อย
นะ ร้อยแก่กาย
แม่ครัวหัวเฮ็ด
แม่ครัวหัวเห็ด
ชารับขี้เคี้ยวดีกาเอสเปรสโซ่ คาปูชิโน่ ลาเต้ หรือว่าจะเอาไปตี
<laughs> เปลี่ยนเล่นอะไรได้เหมือนกันนะอู้ เออ นี่นะครับผู้ชม รสชาติได้ไม่ได้ไม่รู้นะอิ่มแน่นอนนะผู้ชมเออ นี่นะครับ นี่นะครับ อ่ะ เติมนู่นเติมนี้มีน้ำปลาไหมเนี่ย
ไอ้นี่หนุ่มซอส อ่า จะได้เข้ม
โอ้ ว้าว นี่นะผู้ชม
ๆห้าสิบบาทค่ะ
โอ้ จ่ายแล้ว มาดื่มกาแฟเอสเปรสโซ่ด้วยกันนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ป้าเอียดใจดีทำกาแฟ เย็น ให้ดื่มนะครับ ก็ อุ้ยทำอะไรนะเนี่ย
ดูประกบ
ก็เดี๋ยว บรรยากาศวันนี้ก็
ในหน้าตากาแฟเลยดิ
นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมเอ่ย เห็นไหมไหม แจ่มเลยนะครับพี่เอียด พี่เอียดทำให้ สุดยอดเลยนะครับ รสชาติดี จะให้ดูบรรยากาศมองเห็นหรือเปล่าเนี่ย มี เป็น อ่างเก็บน้ำนะมองเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเห็นดูดิ ไม่เห็นใช่ไหม
มันไกล
มันไกลนะ ก็ นี่จังหวัดเทนนะท่านผู้ชม บรรยากาศค่อนข้างที่จะ เออ เย็นชุ่มฉ่ำนะ ไม่อยากทำอะไรเออ ก็ดีนะเออ จำไอ้นั่นหรือเปล่า
ลูกประกบ
ไม่ใช่หรือว่าครบดิ ที่ก็ เร่งเร่งเร่งแล้วก็เปิดมันมีเลขข้างในเออนั่นแหละ
ก็เล็ก
<laughs> นะครับท่านผู้ชมก็ การพนันไม่ดีนะครับแต่ถ้าชนะก็ดีนะ <laughs> หวานไปนะครับ ก็ดื่มกาแฟแล้วก็เย็นชุ่มฉ่ำนะครับ ใบหน้าก็เย็นนะครับนี่นี่ นะครับเดี๋ยวเราก็หลังจากนี้เราจะไปล่องเรือนะครับเนี่ย
ไปเรื่อยไป
ไปเหียดไม่ไปอ่ะ อ่ะทำไม ฮะ
ก็บอกทำประกันก่อน
เหรอ
ทำประกันก่อนเดี๋ยวไป
คันนี้แล้ว
เดี๋ยวไม่ได้เลย
เดี๋ยวมาดื่มกาแฟก่อนนะครับท่านผู้ชม
ไม่มีจับที่ในลูก
ทุกท่านนะครับทุกท่านมาดื่มกาแฟด้วยกันนะครับ เอฟ ซี ทั้งหมดทั้งเพเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ สนับสนุนด้วยดีตลอดมาแล้วก็วันนี้ป้าเอียดก็ เอ่อมาแคมปิ้งมากางเต็นท์นะครับ ที่
อ่างเก็บน้ำ
อ่างเก็บน้ำนะครับในอำเภอทุ่งสงก็ใกล้ๆบ้านป้าเอียดในหัวนะครับ เอ่อ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นายหัวยา lifestyle แล้วก็ป้าเอียดด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ